Hello welcome สวัสดีค่ะ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PhayLin daily นะคะทุกคน วันนี้พลอยจะมาพาทุกคนไปดูวัดแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะ ชื่อว่าวัดแม่ย่าซอม อยู่จังหวัดสระแก้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพลอยจะมาพาทุกคนไปดูเลยนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้ให้ความสนใจระหว่างคนไทยและชาวต่างชาติมากเลยค่ะ และพลอยได้เข้าไปในวัดนะคะ ซึ่งบริเวณวัดกว้างขวางมาก มีจุดขอพรหลายที่เลยค่ะพี่ๆ ข้างในของวัดจะเป็นแม่ย่าซอมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกที่พลอยเข้าไปพลอยอึ้งเลยทุกคนแบบสิ่งที่เราไม่เคยเห็น สิ่งที่เราไม่คาดคิด สิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เห็นเราได้เห็นแบบว่า ดีใจแล้วก็ตกใจมาก ดีใจหนึ่งคือได้เข้าไปทำบุญ ได้เข้าไปไหว้แม่ย่าซอม ได้เข้าไปไหว้ท่านเวสสุวรรณ ตอนที่พลอยไปพี่ๆเชื่อไหมแบบคนเยอะมาก มีคนมาทำบุญมาขอพร และสิ่งที่พลอยไม่คาดคิดพลอยก็ได้เห็นไอ้ไผ่พงศธรในนั้นด้วยทุกคน ใช่ วันนั้นที่พลอยไปได้เจอพี่แกด้วย พี่แกตัวจริงหล่อมาก ซึ่งพลอยรู้สึกว่าเป็นวาสนาพลอยจริงๆที่ได้มาแบบว่าทำบุญในวัดนี้มาร่วมทำบุญมาเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างขึ้นในวัดนี้แบบซึ่งสวยงามมากบันดลตาจิตใจแบบ รู้สึกเข้าไปจิตใจสงบมีความสุขยังไงไม่รู้เลยพี่ๆ ส่วนใครที่ยังไม่เคยมาวัดนี้พลอยอยากให้มาดูนะคะ ซึ่ง ดีมากทุกคน ใครที่อยู่ใกล้ๆมาทำบุญที่วัดนี้เลยค่ะ วัดนี้จะอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ ใครที่ไม่เคยมามาทำบุญได้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ พลอยอยากให้ทุกคนได้มาเห็นแบบสวยงามมาก ยิ่งใหญ่อลังการทุกจุดเลยค่ะ พี่ๆจบแล้วไปฝากกดติดตามกดคอมเมนต์ให้พลอยด้วยนะคะพี่ๆ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี